จารย์อ้อนหน่อย
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาโอ้โหวันนี้ลุกอนาคตเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ คิดว่าลุกอนาคตเพราะว่าได้แว่นตามานี่รู้สึกจะชอบมากเลย
ชอบมากเลยเลยตัวนี้จะขายไหมแว่นตัวนี้
ครับผม ถ้าขายก็ตั้งแต่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับ
โอ้โหจริงๆมันของนอกเข้ามานะถ้าว่าแค่หลักร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมผม ผมได้มาจากยูเครนจากทางนี้แหละทางต่างประเทศครับ
อ๋อจากทางนี้เลยนะครับผม โอ้วันนี้มาเจออาจารย์อ้อนก็อยากจะคุยเรื่องทรงผมนะอาจารย์อ้อน
ครับ ครับ เอาคุยได้เลยครับเรื่อง
ทรงผมทั้งหมดมันมีกี่ทรงในโลกนี้อาจารย์
ถ้าในประเทศไทยมาตรฐานเลยมันมีสามทรงหลัก
สามทรงหลัก
ครับผม
ทรงอะไรมั่งครับ
ทรงที่หนึ่งคือทรงสูง ทรงที่สองคือทรงกลาง
ตรงกลาง
ทรงที่สามคือทรงต่ำ
อันนี้อาจารย์เลียนแบบมาจากการเขย่าไฮโลหรือเปล่า
ไม่ใช่
การเขย่าไฮโลมีสูงมีต่ำมีสิบเอ็ดไฮโลกลาง
อันนั้นอันนั้นมันจะพาตีรวนไปแต่ว่าทรงผมจริงๆมันไม่ใช่ทรงผมสูงก็คือทรงสูงเนี่ยมาแบ่งเป็นสี่ทรงย่อย
เอาสี่ทรงย่อย
ทรงสูงเนี่ยมีสี่ทรงย่อย
เป็นทรงอะไรมากครับสูง
หนึ่งอเมริกันสั้น
อ๋ออเมริกันสั้น
สองทรงนักเรียน
ทรงนักเรียน
สามทรงอเมริกันยาว
อ๋อทรงอเมริกันยาว
สี่ทรงกระทุ้มสั้นกระทุ้มยาวนี่คือแยกออกมาแล้วเป็นสี่ทรงหลัก
อ๋อ
คือสรุปว่าหนึ่งทรงนักเรียนสองอเมริกันสั้นสามอเมริกันยาวสี่ทรงกระทุ้มสั้นกระทุ้มยาวมันก็ยาวออกมาอีก
ครับ
นี่คือทรงสูงนะ
ครับ
ทีนี้ทรงทรงกลาง ทรงกลางนี่มันจะมีอยู่แค่สองทรงย่อย
ทรงกลาง
ครับทรงกลางนี่คือมีสองทรงย่อย
ครับ
คือหนึ่งรองทรงสูง
รองทรงสูง
สองรองทรงกลาง
รองทรงกลาง
สามรองทรงต่ำ
ครับ
สี่ทรง คือจอนหนาจอนบาง
จอนหนาจอนบางอีก
ครับผม
นี่คือ
อันนี้ทรงกลาง
กลาง ทรงกลางนะ
ครับ
หมดย่างทรงกลาง
ยังโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วแต่ถ้าถ้าขยายออกไปก็เป็นร้อยแปดทรงอะไร
หมดทรงกลาง ร้อยแปดทรงถ้าขยายคือขยายจากทรงกลางทรง
ทรงสูงทรงต่ำต้องไม่พูดถึงทรงต่ำนี่ทรงที่สาม
อ่าทรงที่สามเอาทรงต่ำ
ทรงต่ำนี่คือ ทรงต่ำจรหนา
ครับ
ทรงต่ำจรบาง แล้วก็ทรงต่ำซอยรากไทรทรงต่ำซอยไปจนกระทั่งถึงบ๊อบเทบ๊อบทุยบ๊อบ ก็ร้อยแปดทรงเหมือนกันเพราะว่ามัน
ร้อยแปดทรงของทรงต่ำนะร้อยแปดทรง
ใช่ครับ ครับ
ทรงกลางก็ร้อยแปดทรง
ครับ
ทรงสูงก็ร้อยแปดทรง
ทรงสูงก็ร้อยแปดทรงครับเช่น
ทั้งหมดรวมกันเท่าไหร่ร้อยแปดทรงสามอันมาคูณกัน
สามแปดก็ยี่สิบสี่ก็เป็นสองพันกว่าทรงแหละครับถ้ากระจายไปครับกระจายออกไปนะ
สองพันกว่าทรง แยกย่อยนะ
แยกย่อยออกไป
มี American Love ไหมครับ
มี
อ้าวมีด้วยอ้าว
อ่ามีด้วย
อันนี้แยกย่อย
American Love นี่ผมก็ตั้งขึ้นให้ต่อจากกระทุ้มยาวกระทุ้มสั้นนั่นแหละ
อันนี้เขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเป็นพวกพาเราพากอหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่มันลอง
ตัดแบบ ไปเรื่อยเลยมั่วไปเรื่อยเลยหรือเปล่า
ไม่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 อเมริกัน love นี่ก็จะยาวกว่าอเมริกันยาวอยู่นิดนึงแต่มันมีรองทรงมารวมอยู่ด้วย
อ๋อ ครับ
ก็เลยเรียกอเมริกัน love เพราะมันไปเรียกอเมริกันยาวสั้นก็ไม่ได้ อันนี้คือที่มาของทรงผมครับ
ที่มาของทรงผมเนาะ
ครับที่จะถามเรื่องอะไรอีกก็แล้วแต่คุณวันชัย
อ่าก็ก็อยากจะให้สรุปเรื่องทรงผมให้ฟังว่าทรงไหนที่ง่ายที่สุด
ทรงที่ง่ายที่สุดก็คือรองทรงกลางรองทรงต่ำจอนหนาจอนบางอเมริกันหนาอเมริกันสั้น
ที่ตัดตัดง่ายที่ตัดง่าย
ตัดง่ายตัดง่ายที่สุดก็คือทรง
ง่ายที่สุดมาสักสองทรงดีกว่าสอง
เอาสองทรงก็คือทรงนักเรียนรองทรงสูงแล้วก็รองทรง สามทรง
แค่แค่นั้นเองใช่ไหมที่ตัดง่ายที่สุด
ครับนี่ง่ายที่สุด ร้อยร้อยคนก็มีมาตัดทั้งหมดร้อยคนแหละสามทรงเนี่ย
ครับแล้วบ้านนอกเราล่ะตัดอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
อันดับหนึ่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกคลิปดีกว่าอ้าวขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี